ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงด้วยจิตใจ
พลอยสตาร์
เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน
พลอยสตาร์บางปะกะจันทบุรี มีดาว
ชีวิตมันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คิดให้ตัวตั้งใจไม่ต้องกัน นั่นคือไหนใจแพ้ตัวคือวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาลง
พลอยสตาร์บุษราคำ
นั่นคือไหน
สตาร์บุตรจันทบุรีครับกล้องนี้
ใจความฝัน คืนและวันฝันไปไกล
การอัดคอ ครับ
ลิบโลก
อัดคอมีเสียงคาราโอเกะด้วย
ดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ
นักร้องนำโทรตามครับ
พลอยสตาร์นะครับ
แอปโทรแอปโทรศัพท์ เรา
ครับ
ดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายกลับไม่เจอ ที่เจอซ้ำ คนใจนำมาเจอ หาหัวใจให้เจอก็เป็นห่วง
ฝังมาตัวนี้ทำหัวต่อย
สาวโทรมาแล้วไม่มีสมาธิร้องเลย ไม่เพื่อนนักร้องนำที่โรงเรียนโอ้ยนักร้องนำ ที่ชอบชอบร้องเพลงอะไรถ้าเพลงแต่งชอบว่ามันนี่มันนี่มันนี่ เราดีนะ เป็นผมเหมือนกันเลย โอ้ แต่เป็นผู้หญิงดูดีมากกว่า สวย น่ารัก ให้ดูรูปมัน
จะถ่ายทอดสดเลย
ถ้าสด
ถ่ายทอดสดเลย
วันนี้เราจ้างนักร้องคาราโอเกะมาร้อง เป็นเพื่อนในการถ่ายพลอยครับ
น่ากลัว
ท่านผู้ฟัง อย่าไปซีเรียสนะครับทำงาน
ใจ
ก็สนุกก็สนุกถึงเวลาสนุกก็สนุก เวลาทุกข์ก็ทุกข์
เออแต่เราคอยอ่าน
นะครับเวลามีความสุขก็สุขเข้าไปเวลามีความทุกข์ก็ต้องรับ เรามาดูของสวยงามๆครับ ชีวิต ของคนเรา ก็มีทุกข์มีสุขดูตามอย่างเด็กกลุ่มนี้นะครับ
ลอยและลม
เด็กกลุ่มนี้
พออับโชคตกลงกลางทะเลทราย
เด็กๆมาเลย ไปนอนเลยครับเอาไอ้นี่เลยกระดาษให้หน่อย